วันนี้ผมจะมาสอนเล่นอีซุนชินนะครับ jungle มากประโยชน์หนึ่งในตัวที่ถูกหยิบบ่อยมากในการแข่งขันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทัวร์นาเมนต์ล่าสุดเลยของ M7 นะครับ ข้อดีของอีซุนชินเนี่ยก็คือ damage ที่แรงมากตีติดคีได้100%นะครับ ก็เลยทำให้ฟาร์มไวมาก แถม ulti นะครับ เมื่อกดใช้จะเปิด map ทั้ง map ทำให้เราเนี่ยไปแยกฟาร์มได้ง่าย แล้วก็มี skill dash นะครับ ถ้าเราตีติดคีเนี่ยจะลด cooldown skill ทำให้ใน fight เนี่ยเราสามารถ dash ได้รัวๆเลย ก็จะโดนล้วงยากมากๆ เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับ skill ของอีซูชินกันก่อนนะครับ การโจมตีปกติของอีซูชินจะมี 2 แบบนะครับ ก็คือแบบดาบแล้วก็แบบธนู และการโจมตีปกติของอีซูชินเนี่ยจะติดคีได้ 2 ครั้งนะครับ ไม่ว่าจะเป็นดาบหรือธนูจะติดได้แค่ 2 ครั้งนะ 1 ครั้ง 2 ครั้ง พอครั้งที่3เนี่ยมันจะไม่ติดคีแล้ว หรือจะเป็นฟันดาบก็ได้ ฟันดาบก็จะติด 2 ครั้งเหมือนกัน ฟันดาบ 1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้ง ครั้งที่ 3 มันจะไม่ติดคีเห็นปะ แล้วก็ damage ที่ทำได้เนี่ยมันจะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็คือ 70% แล้วก็ 55%ส่วนวิธีที่ทำให้เราติดคี100%ได้เนี่ยก็คือการตีสลับดาบนะครับ ตีไกล ตีใกล้ ตีไกล ตีใกล้ เห็นปะ damage ผมจะไม่ลดลงเลย ต่อไปนะครับ skill ที่ 1 จะเป็นการ dash ไปทำ damage นะครับ ถ้า dash ผ่านตัวจะทำ damage นะ แล้วก็ skill นี้เนี่ยยังใช้หลบ skill ได้นะครับ มีระยะเวลาหลบ skill อยู่ที่ 0.4 วิ แล้วก็ยังไม่หมดนะครับ ทุกครั้งที่เราโจมตีติดคีเนี่ยมันจะลด cooldown skill 1ของอีซูชินลงด้วย ก็จะทำให้ใน fight เนี่ยอีซูชินสามารถกด dash ได้รัวๆเลย ถ้าเราโจมตีปกติติดคีนะ skill 2นะครับ อันนี้ก็ง่ายๆเหมือนกัน กด 1 ครั้งจะเป็นการฟันดาบนะครับ ฟันลมทำ damage กดค้างจะเป็นการซูมธนูนะครับ ยิ่งเราซูมนานเท่าไหร่มันจะ damage แรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ มากสุดถึง 200%เลย แล้วก็เมื่อกดใช้ skill นี้นะครับ อีซูชินจะได้รับการโจมตีปกติที่มันติดคีมาอีก 2 ครั้งนะครับ ก็คือถ้าเราไม่อยากเข้าไปแนบตัวอีกฝั่งเนี่ย เรายิงธนูไป 2 ครั้งนะครับ ยิงปุ๊บปุ๊บแล้วเราก็ฟันลมที่พื้นได้ แล้วเราก็จะได้ยิงมาอีก 2 ครั้งนะ เห็นปะมันจะติดคีได้ 4 รอบเลย หรือเราจะตีเป็นตีลม 2 ครั้งแล้วก็ซูมไกลๆ แล้วเราก็ยิงอีก 2 ครั้งก็ได้ มันจะไม่ต้องเอาตัวเข้าไปแนบนะครับ สุดท้ายนะครับ ulti ของอีซุนชิน เมื่อกดเนี่ยจะเรียกเรือรบมานะครับ แล้วก็จะมองเห็นทั้ง map เป็นเวลา 2 วิ เรือนี้เนี่ยจะอยู่กับเราได้ 15 วินาทีเลยนะครับ ระหว่างที่เรากดใช้เนี่ยเราจะได้รับความเร็วขึ้นที่ 70%แล้วก็ลดลงมาเหลือ 20%ใน 2 วิ เรือรบอันนี้เราสามารถปาไปใส่ศัตรูได้นะครับ คนที่โดนจะโดนทำ damage แล้วก็โดน stun 0.8 วินาที แล้วหลังจากนั้นก็จะมีเรือรบปาลงมานะครับ จะทำ damage 3 รอบ แล้วก็จะ slow ศัตรูลง 30%นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับ เราจะได้รับการโจมตีปกติที่มันติดคีมาอีก 2 ครั้ง ก็เหมือนกับ skill 2เลยนะอันนี้ combo นะครับไม่มีอะไรตายตัวเลย เราเปิดใช้ ulti กด skill 2ซูมไกลๆก็ได้ แล้วก็ไปไล่ยิงนะ พอเราเห็นจังหวะที่มันควรปล่อยเรือลงมา stun อีกฝ่ายเนี่ย แล้วก็ปล่อยเรือลงมาแล้วเราก็สลับตีใกล้ตีไกลไปเรื่อยๆนะครับ หรือจะเป็นกด ulti ค้างเรือรบไว้แล้วก็ค่อยปล่อยเรือตอนที่อีกฝั่งเข้ามาล้วงเราทำยังไงก็ได้นะครับของอีซุนชิน มันไม่มี combo ที่ตายตัวเท่าไหร่นะสำหรับตัวนี้
เติมเพชรราคาถูก คุ้ม แบ่งจ่ายได้ ต้องที่ Richman Shop และ Richman Cup การแข่งขันคว้าเงินแสนกำลังจะเริ่มขึ้น พร้อมกิจกรรมสำหรับผู้ชมทางบ้าน ลุ้นรับเพชรที่ Line @Richman Shop ร่วมชม Watch Party ไปพร้อมกับเราสตรีมเมอร์ และมีของรางวัลรวมตลอดการไลฟ์มูลค่ารวมกว่า 40,000 บาท แล้วมาร่วมลุ้นร่วมเชียร์กับเราได้ที่แฟนเพจ Richman Shop แล้วเจอกัน
มาทุกคนเดี๋ยวผมจะมาสอนแนวทางการเล่นอีซุนชินนะ เกมนี้ผมก็เจอป่าเป็นรีโอมอร์ดนะครับ ซึ่งต้นเกมเนี่ยยังไงผมก็สู้รีโอมอร์ดไม่ได้นะ ตอนช่วงเวล4เนี่ยรีโอมอร์ดมันเก่งมากๆ เกมนี้ผมเลยจะเล่นเป็นเน้นตัดป่ารีโอมอร์ดนะครับ แล้วก็ไปทำเลนตรงข้ามรีโอมอร์ดนะ เพราะว่ายังไงผมก็สู้รีโอมอร์ดไม่ได้อยู่แล้ว ส่วนของก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ออกตามนี้ได้เลย ก็ออกเป็นจอกอชิ้นแรกก่อนนะ เดี๋ยวผมต้องดูก่อนว่าม้ามันเริ่ม buff อะไรนะ ถ้าม้ามันเริ่ม blue เนี่ยผมอาจจะไปตัด creep เล็กได้ ส่วนของฟาร์มก็เป็นสีแดงเลยนะครับ วิธีฟาร์มก็อย่างนี้เลย ง้าง skill 2ไว้แล้วก็ตีสลับใกล้ไกลไปเรื่อยๆนะครับ เวลาเราตีใกล้ตีไกลเนี่ยคีดมันจะติด 100%เลยนะครับ เห็นปะมันจะเป็น damage อย่างนี้เลย เฮ้ยผมลืมเช็คเงิน ทำไมเงินมันเด้งช้าอย่างนั้นปะอาจจะเริ่มแดงเนี่ย โอเค ม้ามันยังกากอยู่นะต้นเกม เอ้า ไอ้เหี้ยมัน punish burn แล้วผมกดไม่ทัน นิ้วแก่ แต่ไม่เป็นไร อย่างนี้เราได้ตัดป่าม้าเยอะอยู่นะ ต้นไม้มันเพิ่งมา มันไปไหนมาวะ วิเพื่อนเราฟิกไถ เราไปคิวฟรีได้นะ ไม่น่าตายวะไปเดี๋ยว ม้ามันน่าจะยังไม่สี่มันยังทำอะไรป่าผมไม่ได้ มันน่าไปตัดตัวเล็กผมอะโอเคมาเวล4แล้ว น่าจะอยู่แถวตัวเล็กนะ ถ้าเพื่อนเราเดินไปน่าจะตาย โอเค เพื่อนเราตายแล้ว ไอ้ไทยเกียวน้อง เอ็งแหลมเปียวจังอะเฮ้ย เพื่อนเราไม่ตาย กด punish เลย รีบไปฆ่าดีกว่า มาแล้วเพื่อน เฮ้ย มา สวย เวลาเล่นอีซูชินเนี่ย เราพยายามตีใกล้ตีไกลนะ มันจะทำให้ damage เราแรงขึ้น แล้วก็เราจะเล่นเฉพาะตอนมี ulti นะครับ ถ้าไม่มี ulti เนี่ย เราไม่ต้องไปใส่มันนะ เพราะว่า ulti มันจะ boost ความเร็วเคลื่อนที่ให้เรา แล้วก็เปิด map นะ เราจะเห็นทุกอย่างเลย แล้วเวลาปล่อยเรือลงมาเนี่ย มันก็จะ stun ศัตรูด้วยทำให้เราเนี่ยสลับตีใกล้ตีไกลได้ง่ายขึ้น พยายามเล่นตอน ulti อะแค่นั้นแหละ เวลาเล่นอีซุนชินนะ เราแค่ต้องฝึกฟาร์มให้ชินเฉยๆ แล้วก็ข้อดีของอีซุนชินนะครับ ง่ายๆ ตัวมันฟาร์มไวมาก พยายามฟาร์มให้รวยกับป่าฝ่ายตรงข้ามนะ เราฟาร์มรวยเราก็เล่นง่ายกว่าละ แล้วก็มันเป็น carry ฟาร์มนะครับ มันไม่ใช่ assassin พยายามแบบเล่นระยะ ไม่ต้องเอาตัวไปแนบมาก ถ้าหมาเปิด ulti ผมก็จะ dash หนีเลยนะ โอเคล้านให้หมดทุกอย่าง เกมนี้ผมว่าผมไปทำบนง่ายกว่า เดี๋ยวฟาร์มบนไปทำข้างบนนะ ยกเว้นข้างล่างมันจะมีไฟอะถ้าข้างล่างมีไฟก็ไปทำล่าง ได้อยู่ผมดักขากลับน่าจะได้สักตัวหนึ่งนะ ปล่อยต้นไม้เดิมแบบ ตีใกล้ตีไกลครับเหมือนเดิมเก็บ skill หนึ่งไว้หนีนะ นี่แหละความโกงของอีซุชิน คือมันแรงมากเลยนะผมบอกเลย damage โอเคไม่ตายขาด200ผมไปเคลียร์กลางก่อน เอ็งดักอะไรนี่เพื่อน wave ก็ไม่เคลียร์ นี่พานิชว่ะ พานิช5วิพานิช5วิรอก่อน อุ้ยสวยจัด ไม่สวยละ โอเคผมตีเต่าได้ เฮ้ยมา ตัน2ครับ ล้มไป1เอาเฮ้ย ไปครับไปครับ มันเหลือแต่ตัวกิกกี้แล้วนะตัว damage มันวิ่งออกไฟไปละ ถ้าเกมนำอย่างนี้เราพยายามตัดป่าไปเรื่อยๆเลยนะ เดี๋ยวม้ามันก็สู้เราไม่ได้แล้วเราสู้ม้าไม่ได้แค่ช่วงเวล4เฉยๆแต่ถ้าเรารวยมากๆเนี่ยม้ามันก็ไม่ไหวกับเรานะ เหมือนเดิมครับพอไม่มี ulti เราก็กลับไปฟาร์ม แต่อันนี้จริงๆเราไปได้ป้อมล่างได้นะเพราะว่าอีกฝั่งอ่ะเพิ่งตาย4แล้วมันเพิ่งเกิดใช่ป่ะมันจะวิ่งมาไม่ทัน มันยังอยู่กลางอยู่เลยเราน่าจะได้นะ เคลียร์ตายหนึ่ง สวยเพื่อนเพื่อนเราเล่นเป็นนะเนี่ยปล่อย carry เราฟาร์มนะเดี๋ยวเราไปวน buff ให้หมดทุก creep เลยแล้วเราก็จะรวยมากๆ หรือจริงๆเอาแค่ buff แดงแล้วไปทำเกมต่อก็ได้แต่ว่าผมจะฟาร์มให้หมด ยังไงสุดท้ายมันก็ late game เราก็ต้องแบกเหมือนเดิมนะฟาร์มไปเรื่อยๆดีกว่า นี้ผมทำบนได้นะ มันน่าจะไปรับกลางกันเยอะ ไอตัวนี้มันแหลมคนเดียวนะ โอเค เหมือนเดิมครับตีใกล้ตีไกล เนี่ยเวลาเล่นก็ง่ายๆนะมันจะยากแค่ตอนแบบหัดเล่นแรกๆเพราะว่าเราไม่ชินแบบตัวละครที่มันตีใกล้ตีไกลไงมันมีตัวเดียวเลยปะตีใกล้ตีไกลตัวเนี้ย แต่ถ้าเล่นเป็นแล้วว่าผมบอกเลยแบกง่ายมากมันเป็นตัวที่แบบเอาไว้ใช้แบกแรงอะตัวเนี้ย แค่ฟาร์มให้รวยแล้วก็มาไล่ยิงอะ เหมือนจะไหวอยู่นะเพราะว่าผมรวยมากแต่ต้องดึงดีๆอะ โอเค ดึงก่อนครับดึงก่อนครับเดี๋ยวค่อยกลับไปยิงนะ carry เราฟรีอยู่ชิวๆ เฮ้ยแหลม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  โอเคสวย ตัดปลาต่อครับข้างบนมันแหลมอีกแล้ว เดี๋ยวรอดักได้แต่เอา buff ก่อน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเพื่อน กูว่าไม่ใช่ละตัวอะไรเนี่ย เงิน 7,000 โดนเงิน 4,600 ไล่ยิงคือเวลาไอตัวนั้นกด ulti คือมันแรงมากเลยนะผมขึ้นดาบอันนี้ต่อเลยแล้วก็ค่อยขึ้นเจาะก่อนนะเพราะว่าตอนนี้ผมมารวยมากตรงกลางมีไฟ วิไทเกียวแล้วเล่นโหดจัดเลยวะ ผมไปตีป้อมล่างถ้าม้ามันแหลมผมมาฆ่าม้าเลย โอเคแหลมเปียวมาก โอ้โหเกือบมันแทงสวน เหมือนเดิมครับ ฟาร์มให้รวยแล้วก็เอาเงินไปตบนะตอนนี้ผมเงินหมื่นละ ผมบอกเลย 1-5 ยังได้ตอนเนี้ยอีซุนชินของครบเนี่ยชิ้นท้ายผมจะออกเป็นน่าจะออกเป็นแข็งนะ กูสไลด์ใส่แม่งเลย เก่าไม่เก่ากูวัดได้หมดมาดิ โอ้โหไม่ไหวไม่ไหวไอตัวนี้มันยิงแรงขอดึงก่อน ดูดิมันยิงเอสเมอร์ผมตายอ่ะ พอ ulti หมดมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอันเนี้ย เพื่อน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  นึกว่าหลับเฮ้ยดู3โอ้โหเวอร์จัดเลยเพื่อน ม้ากับ carry 2ตัวน่าจะไหวอยู่นะ เอามันก่อน เปิดก่อนได้ปุด วิเกือบตาย ตัวผมแม่งแพ้แค่ม้านี่แหละเกมเนี้ยโอเคสวย เนี่ยเล่นง่ายๆนะอีซุนชินมันไม่ได้เล่นยากเลยพยายามฟาร์มให้รวยเฉยๆอะเพราะว่าต้นเกมมันค่อนข้างอ่อนนะอีซุนชินแต่ถ้าเราฟาร์มรวยขึ้นมาแล้วเราเอาเงินมาตบอีกฝั่งได้เนี่ยมันก็จะโหดมากๆข้อดีเลยคือฟาร์มไว ulti ใช้เปิด map ได้มันเอาไปใช้ split farm อะไรพวกนี้ได้